สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แบงก์ก็จะมา HomeTour นะคะคอนโดรีเจนท์โฮมสิบแปดนะคะเป็นคอนโดแรกของแบงค์เลยเดี๋ยวทุกคนไปดูกันเลยนะคะ และนี่นะคะที่คอนโดก็จะมีพวกร้านอาหารร้านซักรีดนะคะแล้วก็มีถังซักผ้านะคะแล้วก็จะมีทุกๆอย่างเลยนะคะทุกคนเราหวังว่าถ้ามาก็คือมันก็โอเคเพราะว่ามีทุกอย่างครบนะคะเออ แล้วเดี๋ยวแบงค์จะพาทุกคนนะคะไปดู ไปดู ไปดูสระว่ายน้ำและฟิตเนสของเรากันนะว่าดีแค่ไหนไปเลย แล้วตอนนี้เราอยู่หน้าคอนโดแล้วนะคะเราก็จะไปกันเลย แล้วก็มาสแกนก่อนเนาะ
ค่ะ ค่ะเชิญเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ เราก็จะสแกนบัตรกันทุกคน เพื่อเข้ามา เพื่อเข้าตึก เข้าแล้วทุกคน หน้าเข้าลิฟต์กัน แล้วเราก็จะไปกดลิฟต์ชั้นห้านะคะชั้นสามสิ เราจะไปชั้นสามกันที่ ตึ๊ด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 แล้วเราก็จะมาถึงที่ทางเข้านะคะ ก่อนแรกเลยเราต้องการสแกนอีกแล้วทุกคน ตึ๊ดแล้วก็ เข้าประตูนะคะ ชนะแล้วก็มาเจอสระว่ายน้ำกัน แล้วเราก็ถึงสระว่ายน้ำแล้วนะคะทุกคน คือมันแบบ เฮ้ยคือแบบหรูหรามากมาก ทุกคนแล้วก็มีฟิตเนสนะคะ นี่เลยฟิตเนส ทุกคนดีไหมเดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูกันข้างบนกันเนาะเพราะว่าข้างบนมันโอเคมากทุกคน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคนทุกคน มันดีมากแต่ตอนนี้ฝนตกนะคะแต่ว่า ไม่มีปัญหาค่ะเพราะว่าเราก็จะมาทำ vlog กันเนี่ยเพราะว่า นี่ทุกคนดีใจดีใจมีความสุขแทน นี่นะคะทุกคนดูนะเฮ้ยดูดิแต่ไม่มีผู้ชายมาเล่นเลย เป็นไง ดูสระว่ายน้ำ อันนี้ก็คือคอนโดแบงค์นะคะคือแบบสวยมากทุกคน เป็นไงสระว่ายน้ำของเรา ดู สวยมากดูแลหมาเห่าเนาะใดๆ และขณะนี้นะคะเราเข้ามาอยู่ในฟิตเนส ตึ๊ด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  คนดู ทุกคนดู ดีมาก ทุกคนแล้วก็ตอนนี้เราก็จะไปชั้นจอดรถนะคะเพราะว่าคอนโดเราไม่ได้กระโหลกกระลาไม่มีชั้นจอดรถนะคะไปดูกันเลยยังไม่มาลิฟต์ยังไม่มาทุกคนต้องรอคอยนะคะ หยุด อุ้ยอัตโนมัติ <laughs> ลิฟต์ปิดแล้วค่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวไปจะใช้รถกันกัน ไปเจอชั้นจอดรถกันทุกคน ตอนนี้เราก็จะได้ยินเสียง เขาทำงานนะคะ เราควรทำยังไงอะประตูเอาประตูทางนี้โอ้ยไม่ได้ทุกคนเราออกไม่ได้ทำไงดีได้แล้วทุกคน มาดูชั้นจอดรถของเรานะคะ เป็นไงบ้างคะทุกคนกับฟิตเนสสระว่ายน้ำแล้วก็ชั้นจอดรถของเรานะคะเป็นคอนโดที่โอเคเลยระดับระดับหนึ่งเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะพาทุกคนไปที่ห้อง bedroom เนอะห้องนอนแต่จริงๆมันมีห้องนอนห้องครัวห้องนั่งเล่น แล้วก็ระเบียงเนาะจริงๆแล้วแบบห้องเราดีมากแต่ว่า เราจะไม่พูดเยอะเราจะให้พาทุกคนไปดูกันเองเลยว่าห้องเราเป็นยังไงเนาะแต่จริงๆเราไม่ค่อยได้อยู่ห้องหรอกเนาะเราจะพาทุกคนไปดูกันเลย นะคะตึก F นะคะ Regent Home สิบแปด เข้ามากัน ก็จะเจอพี่ยามนะคะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึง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 แล้วเราก็จะสแกน ทาดา เจอลิฟต์นะคะ เจอลิฟต์อีกแล้ว ขึ้นลิฟต์อีกแล้วทุกคนเป็นไงขึ้นลิฟต์บ่อยมาก เราไปชั้นห้ากันนะคะ
เวลายังไม่กดชั้นเลย
<laughs> เดี๋ยวไปชั้นห้านะคะทุกคนไปดูกันเลย เราก็ขึ้นไปที่ชั้นห้านะคะชั้นนี้จะเป็นชั้นเดียวนะคะที่สว่างมากนะคะเพราะว่าไฟเปิดทุกดวงนะคะคือก็คือคอนโดนี้รวยเป็นคนรวย ทุกคนจะเข้าใจว่าคอนโดชั้นนี้เป็นคนรวยนะคะ อืมไปดูกันนะคะ ไปเลย ถึงแล้วทุกคน <laughs> ไม่มีใครหรอก อู้เย็นมากทุกคนเป็นไงห้องเรา ห้องเลิศอ่ะ
ไปกันเลย
<laughs> แป๊บนึงเราขอถอดรองเท้ากันนะคะทุกคน
เปิดไฟหน้าห้องก่อนไหม
ทุกคน โอ้ยฉันยังไม่ได้เปิดไฟทุกคนเราขอโทษ นี่นะคะเดี๋ยวเราผ่านแพนกล้องไปกล้องหลังเนาะ ไปเลยนี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นนะคะแบบ ทีวีใดๆเนาะแล้วก็ชั้นวางของใดๆอันนี้คือ นั่นแหละค่ะโต๊ะตรงกลางห้องเนาะอันนี้แล้วก็โซฟาอันนี้จะเป็นห้องนั่งเล่นทุกคน คือมันดีมากนะครับไปแพนดูห้องนอนกันเลยอันนี้จะเป็นชั้นพวกเครื่องสำอางใดๆเนาะแบบความสวยความงามอุ้ยทุกคนจะมีคนสวยอยู่ น่ารักที่สุด แล้วก็จะมีนี่ค่ะเตียงอันนี้เป็นรูปของของน้องแบงค์เราเองเนาะแล้วก็เตียงน่ารักมากนะคะแล้วก็นี่เลยขออนุญาตพาทุกคนไปดูข้างนอกนะคะ นะคะนี่ก็คือวิวข้างนอกนะคะที่ทุกคนจะเห็น ว่ามันดีมาก เป็นไงทุกคน เป็นไงและที่ทุกคนเห็นนะคะคือนู่นเลย บี ที เอส นะคะรถไฟเนาะ เป็นไงคอนโดเราก็รถไฟดีไหม นะคะเออ เราไปดูห้องครัวกันเลยไปเลย มาแล้วจ้ะห้องครัว เลื่อนจ้า ห้องครัวเป็นห้องครัวปิดนะคะก็คือแบบว่าเวลาทำกับข้าวมันก็ไม่มีไม่สามารถมีกลิ่นได้นะคะเพราะว่ามันปิดอยู่เนาะนี่ห้องครัวทุกคน ทุกคนเห็นแบบเป็นอย่างนี้นะคะเป็นคนชอบกับข้าวมากเลยนะคะถ้าเราว่าในตู้เย็นมีอะไรบ้างตอนนี้ตอนนี้ในตู้เย็นไม่มีอะไรเลยนะคะเพราะว่าไม่เคยกลับคอนโดตัวเองเลยนะคะ นี่ไปดูข้างนอกกันทุกคน เลิศเลิศว่ะ ทุกคนดูนะ เป็นไง เป็นไง วิวมันดีใดๆนั่น บี ที เอส วิวมันดีไหมดีไหมดีไหม เออใครไม่มาอยู่คือพลาดมากและนั่นคือโลตัสทุกคน โลตัส เทสโก้โลตัส ทุกคนอยากให้ทุกคนมาว่ะ แล้วก็ แล้วก็นะคะขนาดห้องของน้องแบงค์นะคะสามสิบเอ็ดตารางเมตรนะคะอยู่ชั้นห้านะคะตึก F นะคะห้องหนึ่งห้าหกวิต้องบอกขนาดนี้ไม่มาไม่ได้แล้วเปล่าเออแล้วก็แบบทุกคนนะคะว่า ดี ดีมากห้องตึกนี้ดีมีแบงค์คนสวยดี นะคะแล้วก็ห้องอ่ะเป็นประมาณว่า เช่าไม่ใช่ซื้อนะคะถ้าซื้อมันก็อยู่หลักหลักล้านขึ้นเนาะแต่นี่เป็นเช่านะคะเดือนละเจ็ดพันเนาะใดๆค่าน้ำค่าไฟไม่รวมนะคะค่าน้ำค่าไฟจะคิดตามไฟฟ้าของของรัฐบาลเลยนะคะอืมแต่แบงก์ก็รู้สึกว่าแบงก์โอเคกับห้องนี้มากแล้วก็แบงก์อยากบอกทุกคนว่าน้องๆปีหนึ่งที่จะเข้ามาปีหน้านะคะก็แบบให้ลองเข้ามาดูก่อนนะคะมันมันมีเพจของแบบว่าหาคอนโดใดๆเนาะ แล้วแบบถ้าพี่เคยแนะนำคอนโดนี้ให้รีบเอาเลยจริงๆไม่ว่าชั้นไหนห้องไหนดีทุกห้องเพราะว่าแบงค์ไปสำรวจมาแล้วเนาะอืมแล้วก็จริงๆก็ไม่มีอะไรมากเอ้ยลืมลืมพาไปดูห้องน้ำทุกคนห้องน้ำดีมากเดี๋ยวไปดูกันเลย นี่ทุกคนห้องน้ำที่เราลืมพาทุกคนมาดู น้ำสีส้มสวย นี่อ่างล้างมือห้องน้ำทุกคนดูเป็นไงมันแบบประมาณว่า ปิดปิดได้จ้าปิดปิดสิเออปิด เออกระจกบานใหญ่เนาะ สวยว่ะ แล้วก็พาไปดูตู้เสื้อผ้ากันนะคะ นี่เลยทุกคน เสื้อผ้าเราเยอะมาก เป็นไงกันบ้างเอ่ยกับคอนโดรีเจนท์โฮมสิบแปดนะคะทุกคนแล้วก็ เราอยากบอกทุกคนว่าใครที่อยากมาที่นี่สามารถติดต่อที่คอนโดได้เลยนะคะก็ใต้คอนโดนะคะจะมีป้ายบอกนะคะว่าห้องแบบไหนราคาเท่าไหร่ยังไงนะคะและมันสามารถมีไลน์แอด กับเจ้าของห้องได้เลยเนาะ แล้วก็แบงค์อยากฝากทุกคนว่า อยู่ที่ไหนไม่สำคัญนะคะอยู่ที่ว่าเราอยู่แล้วเรามีความสุขก็พอเนาะวันนี้ก็จบการ HomeTour คอนโดของแบงค์แล้วเนาะจริงๆก็ไม่ดีไม่มีอะไรมากหรอกจริงๆกับ แบงค์อะไปอยู่คอนโดเพื่อนซะซะบ่อยกว่าคอนโดตัวเองเนาะจริงแบงค์อาจจะอยากอยากเอ่อ HomeTour คอนโดเพื่อนมากกว่า เพราะของที่คอนโดเพื่อนมันเยอะมากนะคะทุกคนเลยอยากอยากแบบอวดด้วยเออแต่ก็นั่นแหละค่ะก็ใครที่อยากมาก็ลองมาติดต่อสอบถามดูได้เนาะแบงค์ก็แค่นี้แหละค่ะรู้สึกแบงค์โอเคกับห้องนี้บ้างเนาะทุกคนบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน มั่วมั่วบ๊ายบาย